แสงอาทิตย์โผล่พ้นในยามเช้า คลายความเหงาในค่ำคืนที่มืดหนา ส่องสว่างทั่วพื้นผิวในโลกา ช่วยนำพาหลายเผ่าพันธุ์ดำรงไป สวัสดีครับ พบกับผมคนเล่าไพร ในเรื่องโป่งดินดำตอนที่สาม เมื่อเวลาได้มืดลงแล้ว หมอกกับเสี่ยธงก็ยังคงนั่งเฝ้ารอดูว่าจะมีอะไรโผล่มายังจำศักนี้ส่วนทางคุณกวีจุกและดันที่มีเสียงปืนดังตอนกลางวันนั้น ก็ยังไม่มีเสียงปืนดังขึ้นอีก ทั้งสองห้างต่างพากันเฝ้ารอสัตว์ป่าลงกินน้ำในเวลากลางคืน เวลายังคงอยู่ในช่วงสองทุ่มเกือบสามทุ่ม ก็ยังไม่มีอะไรลงมากินน้ำ จะมีก็เพียงเสียงหนูหวายไต่ไม้เล่น หรือทางผ่านไปหากินลูกไม้ของมัน เสี่ยธง หมอก นี่ยังไม่มีอะไรเข้าเลย หมอกได้ตอบกลับไป รอไปก่อนครับยังไงเราก็ต้องนั่งทั้งคืนอยู่แล้ว เดี๋ยวช่วงน้ำค้างตก สัตว์อาจจะเข้าก็ได้ครับ เพราะมันอยู่ใกล้หมู่บ้าน ไม่ได้ไกลขนาดนั้น คนในหมู่บ้านก็ออกหาของป่าแถวนี้กันบ่อย และส่องป่ากันบ่อย สัตว์มันเลยชินและค่อนข้างเขี้ยว น้ำค้างตก ทำให้ใบไม้บนพื้นชื้นเวลาเหยียบ หรือเดินจะไม่มีเสียง ถึงมีเสียงก็ดังเบามาก ทำให้สัตว์เขี้ยวๆชอบออกหากินในเวลานี้เพราะพวกนักล่าทั้งหลาย ทั้งคนและสัตว์จะจับจุดยาก เสี่ยธง โทษทีหมอก ฉันตื่นเต้นไปหน่อย เลยถามนายไป เพราะก็หลายปีแล้ว เพิ่งได้กลับมาลุยป่าอีกครั้ง หมอก ผมว่าเงียบกันก่อนเถอะครับ เดี๋ยวสัตว์แอบย่องเข้ามาแล้ว ได้ยินพวกเรา แล้วมันจะตื่นหนีเอา เสี่ยธง ได้ได้ เวลาเริ่มดึกลง และแล้วก็เกิดเสียงบางอย่างดังแว่วมา เสี่ยธง มาแล้วมาแล้ว แต่ฟังจากเสียงแล้วมันแปลกๆ มันเป็นตัวอะไรกัน ฟังไปฟังมาก็เหมือนช้าง อย่าบอกนะว่าช้างมา หมอก คงไม่ใช่แล้วล่ะครับ ช้างป่า มันคงไม่ลงมาทางนี้ ส่วนมากจะอยู่ติดเขต สันเขาที่ติดเขตกับสปป.ลาวนู่นครับ ยากที่มันจะลงมาเมื่อทั้งสองกำลังกระซิบคุยกันอยู่ ก็เกิดเสียงบางอย่างดังแทรกขึ้นมาอีก เป็นเสียงที่ปนกับเสียงช้างแว่วมา เป็นเสียงลักษณะคล้ายคนหลายคนกำลังให้จังหวะเสียงเพื่อทำอะไรสักอย่าง หมอก ไม่ต้องไปสนใจครับ ผมรู้แล้วล่ะครับว่าคืออะไร เสียไม่ต้องไปสนใจนะครับ รอสัตว์เข้าต่อไปอย่างเดียว เสี่ยธง บอกฉันมาเถอะหมอกว่ามันคืออะไร ฉันก็เจออะไรมาเยอะ ฉันไม่กระตกกระตากหรอก บอกมาเถอะ จำที่ผมเล่าให้ฟังก่อนขึ้นห้างได้ไหมครับ เรื่องที่ว่าทำไมถึงเรียกว่าจำสัก เสียงนี้คงจะเป็นดวงวิญญาณที่โดนไม้สักท่อนใหญ่ไหลทับร่าง คงจะรู้ว่ามีคนมาแถวนี้เลยทำทีหลอกหลอน อาจอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล อย่าไปสนใจเลยครับ พอพวกมันเห็นว่าเราไม่สนใจ หรือไม่ตกใจกลัว วิตกกังวล ก็คงเงียบลงไปเองละครับ จิตเราแข็ง พวกเขาก็คงทำอะไรเรายาก เสี่ยธง เป็นอย่างที่ฉันคิด ตั้งแต่ที่นายเกริ่นมาเมื่อกี้แล้ว พวกเราเงียบกันเถอะ เดี๋ยวคืนนี้ไม่มีอะไรเข้าอีก ทั้งสองเงียบฟังเสียงสัตว์ และเสียงที่คล้ายเสียงช้างร้อง กับเสียงการให้จังหวะ ที่ดังอยู่ห่างจากชำน้ำไปด้านล่าง ก็คงยังดังอยู่สักพัก และจึงเงียบหายไป ทางฝั่งของห้างคุณกวีและจุกกับดัน ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะมีอะไรเข้า อากาศเริ่มดึกมากๆ เสียธงกับหมอกก็เริ่มมีอาการหนังตาหย่อน ทำให้เผลอหลับกันบนห้าง แต่ก็หลับได้ไม่นานก็มีเสียงหวีดหวิวสวบสาบเข้ามาใกล้บริเวณชำ ทำให้หมอกตื่นขึ้นมาเพราะเสียงนั้นค่อนข้างดัง หมอก เสียครับ เสียครับ ตื่นครับ สัตว์เข้าแล้วครับ เมื่อเสียธงโดนหมอกเขย่าและกระซิบข้างหู ก็ลืมตาตื่นขึ้น ตัวอะไรหมอก เสียธงกระซิบกลับไป หมอก น่าจะเป็นฝูงหมูป่าครับ เดี๋ยวรอให้มันลงชำก่อน ค่อยส่องไฟขึ้นฟ้า และค่อยๆกวาดลงมาหาเสียงนะครับ เสี่ยธงไม่พูดอะไร เพียงแต่ตบเข่าหมอกเบาๆสองทีก็เท่านั้นเพื่อให้สัญญาณ ว่าตนนั้นได้ทราบแล้ว ไม่กี่อึดใจฝูงหมูป่าก็ลงชำน้ำ หมอกส่งสัญญาณให้เสี่ยธงนั้นเริ่มการส่องไฟได้ เสี่ยธงได้ส่องไฟขึ้นฟ้า แล้วจึงค่อยกวาดลงมาอย่างช้าๆ พร้อมกับปืนประทับบ่าชี้ลงไปด้านล่าง ก่อนจะค่อยๆ กวาดไฟฉายส่องหาตัวที่เหมาะสม ไม่นานเสี่ยธงก็ส่องเจอเข้ากับหมูป่าตัวเขื่องๆที่กำลังถูสีข้างกับตอไม้แห้งข้างชำน้ำ เสี่ยธงค่อยๆวางแก้ม ทาบทามกับพันท้ายปืน หลับตาซ้าย ตาขวามองผ่านลำกล้องช่วยเล็ง แล้วจึงถอดไฟฉายจากหัวมาจับประกบปืนไว้ ส่องเลียบลำกล้องลงไป เมื่อจัดศูนย์ให้เข้าที่เข้าทางทุกอย่างแล้ว เสี่ยธงจึงปลดเซฟปืน แล้วจึงเหนี่ยวไกซาโก้จุดสามเจ็ดห้าไปทันที เสียงกังวานป่าในยามวิกาล กระสุนตัดเข้าสันหลัง ล้มลงไปดิ้นชักอยู่ครู่หนึ่ง ก็แน่นิ่งลงไป หมอกจึงเปิดไฟฉายอีกดวงส่องลงไปดู เสียเลือกยิงถูกตัวจริงๆครับ ตัวใหญ่เอาการเลย เมื่อเสียงปืนดังขึ้นแล้ว ตัวที่เหลือก็ต่างพากันกระเจิดกระเจิงหนีหายไปคนละทิศละทาง หมอก ตัวนี้คงจะซักเกือบร้อยโลได้ ตัวใหญ่เอาเรื่องเลยครับ เสี่ยธง เอาไงต่อดีหมอก ตอนนี้ก็ใกล้จะสว่างแล้ว อีกสักสองชั่วโมงหน่อยๆ ก็คงตีห้า ตีห้าก็คงจะเริ่มสว่างแล้วล่ะ หมอก นอนพักสายตาอยู่บนห้างก่อนครับ แล้วเราค่อยลงไปตอนเช้าครับ ในระหว่างที่เสี่ยธงกับหมอกจะพักสายตานั้น กวีก็ได้กดวิทยุมา กวี อาธงอาธงวสอง ได้ตัวไหม แล้วยิงอะไรครับ เสี่ยธงจึงกดวิทยุกลับไป อายิงหมูป่าเรียบร้อยแล้ว ถ้าเช้าแล้วลงมาหาอาได้เลยนะ จะได้จัดการเอาเนื้อหมูป่ากัน กวี รับทราบครับอา เจอกันตอนเช้าครับอา เวลานั้นได้มาถึงช่วงตีห้า ซึ่งก็สว่างแล้ว ถึงแม้จะรำไร หมอก เมื่อเห็นควรแล้วจึงพาเสี่ยธงลงห้างไปดูผลงานของเสี่ยธงเอง เมื่อมาถึงพื้นดิน หมอกก็กวดสายตาไปรอบๆว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เมื่อมั่นใจว่าไม่มีอะไรผิดปกติแล้ว จึงพาเสี่ยธงเดินเข้าไปดู หมูป่าที่ยิงเมื่อคืน พอเข้าไปใกล้ เสี่ยธงก็ภูมิใจกับผลงานเป็นอย่างมาก จึงเอากล้องถ่ายรูปออกมาสอนให้หมอกใช้ให้เป็น ก่อนจะสั่งให้หมอกเป็นตากล้องถ่ายภาพให้ ถ่ายตนคู่กับหมูป่าตัวเขื่องๆตัวนั้น เมื่อถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมอกและเสี่ยธงก็พากันนั่งรอกวี จุกและดัน สักพักทั้งสามก็ได้เดินลงมาหา เสี่ยธง เป็นไงบ้าง เมื่อคืนมีอะไรเข้าไหมข้างบน กวี สัตว์ใหญ่ไม่เข้าเลยครับอา มีแต่เม่นลงมากินน้ำ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเข้าเลย เสี่ยธง รีบชำแหละหมูป่ากันก่อนเถอะ จะได้กลับไปทำกับแกล้มกัน จุก ดันและหมอก ต่างเตรียมมีดเพื่อจะชำแหละเนื้อหมูป่า เมื่อชำแหละเสร็จ หมอกก็ได้ทำเนื้อหาบเนื้อหาม ถวายเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นพิธี ขอบคุณที่เจ้าป่าเจ้าเขาให้เนื้อมา เมื่อหมูป่าถูกชำแหละเป็นชิ้นแล้ว จึงทำไม้คานไว้หาบเนื้อ โดยหมอกจุกและดันเป็นคนรับผิดชอบ ทั้งห้าคนได้พากันเดินกลับบ้านเพื่อเอาเนื้อไปทำอาหารและกับแกล้ม อย่างที่เสี่ยธงได้ตั้งใจไว้ เดินทางกลับใช้เวลาพอสมควรเพราะน้ำหนักของเนื้อหมูป่าที่หาบมานั้น มันค่อนข้างหนัก และแล้วทุกคนก็ได้กลับมาถึงบ้านหมอก เสี่ยธง หมอกนายแบ่งเนื้อไปให้น้านายด้วยแล้วกันนะ เอาไปให้สายด้วยล่ะ หมอก ขอบคุณครับเสี่ย เสี่ยธงนั้นได้ให้จุกและดันย้ายเต็นท์ที่กางอยู่บนบ้านหมอกลงมากางที่สวนกล้วยหลังบ้าน เพราะได้บรรยากาศธรรมชาติมากกว่าข้างบนบ้าน และให้จุกและดันจัดสถานที่ตั้งแคมป์ตรงนั้น ให้ได้บรรยากาศก่อไฟย่างสเต็กเนื้อหมูป่าและผัดเผ็ดหนังหมูป่ากินกับรีเจนซี่เพียวๆ เพราะที่นี่ไม่มีตู้เย็นและร้านค้าจึงไม่มีอะไรมาผสม จึงต้องกินเพียวๆกัน กลิ่นหอมฉุนของเนื้อหมูป่าย่างไฟและผัดเผ็ดหนังหมูป่า โชยมาจนแต่ละคนก็น้ำลายไหล เมื่อสุกแล้ว จุกจึงเอาเนื้อหมูป่ามาหั่น และตักผัดเผ็ดหนังหมูป่า เสิร์ฟให้กวีและเสี่ยธง ที่นั่งคุยกันจิปาถะอยู่ เสี่ยธง พวกนายก็กินกันเลยนะ ไอ้จุกไอ้ดัน เรียกหมอกเข้ามากินด้วยละ จุกดัน ครับเสี่ย แต่ละคน ก็อร่อยอร่อยกับมื้อนี้เป็นอย่างมาก มื้อนี้จึงจัดกันแบบจุใจ เพราะเนื้อที่เหลือต้องเอาไปรมควันให้แห้ง กันเน่าเสีย เพราะไม่มีตู้แช่เย็น จุก เสี่ยครับ คุณกวีครับ แล้วกระจงตัวนี้ทำอะไรกินดีครับ กวี เออ ฉันลืมไปเลยว่ามีกระจง เอาอย่างนี้ เขาว่าเนื้อมันอร่อยนักอร่อยหนา เอาไปต้มน้ำเอาขนออกให้หมด เอาไส้เอาเครื่องในออกมาย่างต่างหาก ส่วนตัวมันทั้งตัว ก็เอาไปหั่นซะเลย ค่อยๆใช้มีดแล่กินไป จุก เมื่อได้รับคำสั่งแล้ว จึงเอากระจงออกไปจัดการตามที่คุณกวีบอก วันนี้เป็นวันที่ทุกคนรื่นเริงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเสี่ยธง เสี่ยธงได้เรียกหมอกเข้าไปหา หมอก เราจะออกเดินทางไปโป่งดินดำกันเมื่อไหร่ ก็ถ้าเสี่ยพร้อมเมื่อไหร่ ก็ไปได้เลยครับ เพราะตอนนี้เสบียงอาหารเราก็พร้อมแล้ว แล้วก็มีพอสมควรแล้ว ข้าวสารเสี่ยก็เตรียมมาแล้ว พวกอาหารกระป๋อง ก็ไม่ต้องเอาไปครับ มันจะเพิ่มน้ำหนัก ให้เน้นข้าวสารกับเนื้อแห้งและเครื่องปรุงต่างๆ ส่วนเหล้าให้กรอกใส่ขวดพลาสติก จะได้ลดน้ำหนักเสบียงลงได้ครับ จากตรงนี้ไปถึงโป่งดินดำก็คงใช้เวลา สี่ถึงห้า วันได้ ระยะทางอาจจะไม่ไกลขนาดนั้น แต่เส้นทางเดินค่อนข้างลำบาก ทำให้เดินทางช้า เสี่ยธง แล้วที่โป่งดินดำบอกเคยเจอสัตว์อะไรบ้าง แล้วถ้าได้แล้วเอากลับมาอย่างไร หมอก ส่วนมากจะเป็นกวางป่าค่อนข้างชุมครับ กระทิงก็มีลงมาบ้าง ในช่วงที่มันข้ามมาจากฝั่งสปป.ลาว ส่วนที่ว่าเวลาได้สัตว์แล้วจะเอามาอย่างไร ส่วนมากถ้าไปไกลๆกัน ผมก็จะไปกับนายพรานในหมู่บ้านอีกหลายคนครับ เวลาได้ก็ชำแหละย่างแห้ง ใส่กระสอบ หาบกลับมากันครับ เสี่ยธง ดีเลย ฉันยังไม่เคยได้ยิงกวางป่าเขางามๆสักครั้ง งั้นวันนี้กินให้เต็มที่ คืนนี้เตรียมสัมภาระ พรุ่งนี้เช้าออกเดินทางเข้าโป่งดินดำ หมอก ได้ครับเสี่ย แต่การเข้าป่าลึก เวลาที่ผมพูดผมบอกอะไร ผมขอให้ทุกคนเชื่อและฟังผมด้วยนะครับ เสี่ยธง เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง สบายใจได้ นายทำหน้าที่ผ่านนำทางให้ฉันให้ดีก็พอ หมอกได้ตอบกลับไป ได้เลยครับเสี่ย เมื่อทุกคนอิ่มหนำสำราญกับอาหารป่าที่ล่ามาได้กันแล้ว หนังตาก็เริ่มหย่อน จึงพากันหามุมพักสายตา จนเวลาได้ผ่านไปจนถึงห้าโมงเย็น แต่ละคนก็ได้ตื่นมา เสี่ยธงได้สั่งให้จุกและดัน เตรียมของอย่างที่หมอกเคยบอกไว้ ส่วนหมอกก็ได้ไปหาน้าสายที่บ้านของน้าสาย เมื่อมาถึงบ้านน้าสาย หมอกจึงเอาเรื่องที่จะไปโป่งดินดำเล่าให้น้าสายฟัง น้าสาย เส้นทางที่จะไปโป่งดินดำนั้นยากลำบาก ต้องเดินเท้าอย่างเดียว ทางเกวียนก็เข้าไม่ถึง สิ่งลี้ลับก็มาก ว่าแล้วน้าสายก็เดินไปในห้องนอนของตน หยิบย่ามถักมือสีขาวออกมา น้าสาย เอานี่ ย่ามของพ่อเอง ตอนพ่อเองจะเสียให้น้าเก็บไว้ น้าก็ไม่ได้ต้องการ เองเป็นลูก ย่ามนี้และของในย่ามนี้ก็ควรอยู่กับเอง ยามเกิดเหตุการณ์ผิดแปลก ของในย่ามอาจช่วยเองได้ เอาติดตัวไปด้วย หมอก ขอบคุณน้าสายด้วยนะครับ ผมต้องพาพวกเขาไปให้สมปรารถนา และต้องพาพวกเขากลับมาอย่างปลอดภัย เพื่อจะได้ปลดหนี้ปลดสิน ไม่ต้องห่างบ้าน ไปหาทำงานในเมืองอีก น้าสาย น้าเข้าใจเองดี เอาเถอะ ระมัดระวังตัว ทำอะไรใจเย็นๆ มีสติ เวลาเจอปัญหาอย่าใจร้อน หมอก ครับน้า เมื่อคุยกับน้าสายเสร็จ หมอกจึงกลับมาหาพวกเสี่ยธงที่บ้าน เสี่ยธง หมอก ฉันให้คนเตรียมของที่นายบอกจนเสร็จหมดแล้วนะ ครับเสี่ย พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางแต่เช้ามืด ค่ำไหนนอนนั่น จนกว่าจะถึงโป่งดินดำครับ ทุกคนตื่นเต้นที่จะได้เดินทางไกลเข้าป่าใหญ่ โดยเฉพาะนักผจญภัยอย่างเสี่ยธงและกวี ตื่นเต้นกว่าคนอื่นหลายเท่าตัว เวลาก็ได้ขยับมาถึงเช้ามืดของอีกวัน หมอกจัดแจงสัมภาระของตัวเอง โดยเอากระสอบปุ๋ยมาทำกระเป๋า เอาผ้าขาวม้ามาทำเป็นสาย ใส่สัมภาระของตน และแบ่งข้าวสารจากจุกและดัน เพื่อช่วยจุกและดันลดน้ำหนักลง เมื่อเตรียมของที่จำเป็นจนครบแล้ว หมอกจึงพาพวกเสี่ยธงมุ่งหน้าสู่โป่งดินดำ หมอกได้พาพวกเสี่ยธงเดินตามทางหมู่บ้านย้อนขึ้นมาจนมาถึงลำห้วยที่ตัดผ่านถนน หมอก เราต้องเดินขึ้นลำห้วยนี้ไปจนสุดขุนของลำห้วยนี้ เสี่ยธง แล้วนี่ลำห้วยอะไร หมอก ที่นี่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าห้วยผาโรงครับ ขึ้นไปให้สุดก็จะมีทางด่านสัตว์ เบี่ยงล้อขึ้นไปยังสันเขา เราต้องข้ามสันเขานั้นแล้วเดินลงไปยังด้านล่าง ยังต้องผ่านอีกหลายลำห้วย เราไปต่อกันเถอะครับ เมื่อพูดกันจบ หมอกก็ได้นำทางต่อ อากาศค่อนข้างร้อน เพราะบรรยากาศอบอ้าว คล้ายฝนจะตก ทำให้แต่ละคนเหงื่อชุ่มไปทั้งตัว เดินทางขึ้นตามลำห้วยมาไม่นาน ก็มาถึงขุนห้วยผาโลง เดินทางไวหน่อย เพราะมีทางชาวบ้านเดินประจำ เพราะเข้ามาหาของป่า ทำให้ไม่รก จึงเดินไม่ลำบาก เสี่ยธงโดยที่อายุมากแล้ว จึงทำให้เดินทิ้งท้าย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับช้าแต่อย่างใด ถึงจะอายุมาก แต่ใจนั้นเด็ดไม่แพ้คนหนุ่ม หมอกได้พากลุ่มเสี่ยธงเดินลัดเลาะขึ้นไปยังทางด่านสัตว์ ที่เลียบขึ้นไปยังสันเขา ใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่ง ก็ขึ้นมาถึงสันเขากัน หมอก พักกันก่อนเถอะครับ กินน้ำกินท่าดับกระหาย ค่อยไปกันต่อ ไม่มีใครคัดค้านหมอกแต่อย่างใด ทุกคนนั่งลงแล้วพากันหยิบน้ำจากกระติกข้างกระเป๋า ออกมากินกันดับกระหาย วิวบรรยากาศบนเขามองไปยังพื้นด้านล่าง เขียวขจี ชวนให้เสี่ยธงต้องเอากล้องถ่ายรูปออกมาเก็บภาพอีกรอบหนึ่ง เมื่อพักเหนื่อยกันแล้ว หมอกจึงพาเดินทางต่อ เพื่อลงไปยังพื้นป่าด้านล่าง เส้นทางลงไปนั้นไม่ชันมาก แต่ก็เป็นสันยาวเนิ่นๆลงไป ขอบสันเขานั้นประกอบไปด้วย กอไผ่ซาง ไผ่บง และเครือกระบ้าเป็นจำนวนมาก ป่าในยามหน้าฝนนั้นดูไปทางไหนก็ดูชุ่มชื้นไปหมด ในระหว่างที่เพลิดเพลินกับการชมธรรมชาติข้างๆเส้นทางนั้น หมอกก็ต้องผิวปากขึ้นเป็นจังหวะ ทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าต้องมีอะไรอยู่ด้านหน้าสักอย่าง เสี่ยธง มีอะไรหรือเปล่าหมอก หมอก ไม่มีอะไรมากครับ แค่ลิง ลิงหรือหมูลิงนะครับ มันขุดคุ้ยหาพวกไส้เดือนกินอยู่ด้านหน้าเรานี่ ทีแรกผมนึกว่าหมูป่า ไปต่อเถอะครับ ระยะทางกว่าจะไปถึงโป่งดินดำยังอีกไกล หลังจากหยุดดูหมูหลิง ก็พากันออกเดินทางต่อ ส่วนหมูหลิงตัวนั้นก็ตกใจเหล่าเสี่ยธงวิ่งกระเจิดกระเจิงลงเขาไป อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ตลอดในช่วงการเดินทาง เมื่อเวลาผ่านมาหลายชั่วโมงแล้ว ก็ได้มาถึงบริเวณป่าดงดิบ ที่มีทากเกาะตามใบไม้เต็มไปหมด เสี่ยธง หมอก ที่นี่เขาเรียกกันว่าอะไร บริเวณนี้แสงทึบ แทบจะลอดยอดไม้มาเพียงนิดหน่อยเอง หมอกได้ตอบกลับไป อันนี้ที่นี่ชาวบ้านหรือพรานแถบนี้เรียกห้วยนี้ว่าห้วยน้ำดกนะครับ เพราะน้ำในลำห้วยนี้ ไหลตลอดทั้งปีไม่เคยแห้ง ถึงแม้ปีนั้นจะแห้งแล้ง แต่ห้วยนี้ยังไหลตลอด อาจเป็นเพราะว่าเป็นป่าดงดิบและขุนน้ำอยู่ลึกด้วยล่ะครับ ถึงไม่แห้ง ไฟป่าก็ลงมาไม่ถึง เพราะความชื้นของป่า ห้วยนี้ค่างเทากับหมีเยอะครับ ถ้าดีเจอตัวค่างเอาเลือดมาแช่ดองเหล้า เขาว่ากันว่าเป็นยาชูกำลังชั้นดีเลยครับ นี่ก็สี่โมงเย็นแล้ว พักกันตรงนี้เลยครับ ใกล้น้ำดี จะได้มีน้ำไว้ใช้สอยกันครับ ต้องขอจบตอนที่สามของโป่งดินดำก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่สี่ สวัสดีครับ